ไป หนึ่งพันห้าร้อย นะเพื่อนๆโอ้โหนี่ไงซูชิโอ้โหข้าวห่อสาหร่ายวันนี้มันเกินไปนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห ข้าวห่อสาหร่ายนะมาหลายคำจัดๆนะวันนี้ มาแบบบุฟเฟ่เกินไปนะโอ้โหสองสามเก้าสองอีกแล้ว เมียวเมียว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะวันนี้กลับมาพบกับผมนะเพื่อนๆในช่องของผู้พิชิตนำโชคนะครับมาแล้วนะ มาพบกันเช่นเคยนะวันนี้ในเกมน้องแมวนะ lucky neko นะครับเนโกะนำโชคนะจากค่าย pg แล้วเพื่อนๆเมียวเมียวแมวแมวน้องแมวแมวแมวนะ มาละพบกันเช่นเคยนะวันนี้ มาในเวลาเช้าเช้าเช่นเคยนะเพื่อนๆโอ้โห มาหาค่ากาแฟในเกมน้องแมวสักกันหน่อยหนึ่งนะใครที่ผ่านเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะ มาแล้วครับโอ้โหคูณสี่ไป เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะสนใจอยากจะลองเล่นเกมนะ lucky neko นะเจ้าแมวเนโกะนำโชคจากค่าย pg นะ กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับป้าโหไปหลายๆไปก่อนนะครับตอนนี้ warm ไปก่อนนะ warm ไปสักสามสิบรอบนะ มาในทุนเจ็ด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 นะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะเพื่อนๆโอ้โห หรือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะผู้พิชิต นำโชคนะเพื่อนๆ add LINE มาได้ที่ แอท พี พี โอ้ยซูชิสวยซูชิแซลมอนนะเมื่อกี้โหมาเฉยนะ มาดีเกิน โหตัดเลยนะผมจะตัดเข้า feature เลยนะ โหพูดไม่จบนะเมื่อกี้ใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะผู้พิชิต ผู้พิชิตนำโชคนะเพื่อน add LINE มาเลยนะ แอท พี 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 หนึ่งสามแปดนะหรือกดลิงก์ใน description ได้เลยนะครับโอ้โห วันไม่กล้านะเพื่อนเก้าเก้าสองนะเผื่อแป๊บเดียวเราตัดเข้า feature กันเลยดีกว่านะซื้อ feature ไปเลยมา โหตอนแรกว่าจะรอครบสามสิบทีนะแต่มันมาดีเกินปุยนะไม่รอไปแล้วไม่รอแล้วนะ ไปเลยละกันครับ โหถ้าจะมาขนาดนี้นะผมขอเข้า feature เลยละกันนะเพื่อนๆเฮ้ยเงียบอีกแล้วนะเงียบเฉยนะ เงียบเฉยนะครับเพื่อนๆโอ้โหมามาดูดูเชิงกันก่อนนะครับรอบแรกของเราโอ้โหนี่ไงซูชิข้าวห่อสาหร่ายนะหนึ่งสองแปดศูนย์นะคูณสิบหกนะสิบหกคำจัดไปนะเพื่อนๆ โอมากาเสะนะโอ้โหนี่ไง ซูชิจัดไปนะ สวยงามครับ ซูชิมาอีกนะครับโอ้โหคูณสิบแปดไปเลยสวย ซูชิแซลมอนจะมาต่อหรือเปล่านะ โอ้โหโอ้โหรอซูชิแซลมอนอยู่นะเพื่อนๆจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหลมานะ โอ้ยตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะเหลืออีกสามรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆมาแล้วครับโอ้โห เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีเทคนิคดีๆนะในเกมน้องแมวนะ lucky neko นะก็มาคอมเมนต์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะว่าจะมาลองเล่นเกมตามเทคนิคหรือ trick ของพี่ๆนะครับมาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะโอ้โหก่อนแรกก็คว้ามาหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะโอ้โหแต่เหมือนจะ ซื้อ future ไปอ๋อก็โอเคอยู่นะก็บวกมาสองเก้าสองนะเพื่อนๆโอ้โหนึกว่าจะแย่นะ ตัดสลับกลับมาที่ future อีกครั้งหนึ่งไป ไปเบาๆนะครับ จัดไปเบาๆนะโอ้โหไม่เบาเนี่ยไหลไหลนอกทำไมมันไหลมาดีจังเพื่อนๆเพื่อนๆคิดแบบผมไหม เฮ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ไง เออมาดีเกินนะครับไหลนอกนะเพื่อนๆโอ้ยสวยพัดไป ขอลองไหลนอกอีกสักทีนะครับเพื่อนๆไปสามสิบไปเลยนะ ไหลนอก bet ยี่สิบไปสามสิบทีโอ้ยนี่ไงซูชิชุดใหญ่มาแล้ว โหเนี่ยซูชิแซลมอนที่รอคอยเนี่ยเพื่อนๆโอมากาเสะนะ scatter ฟรีจะมาไหมอีกหนึ่งตัว โอ้โหไม่มาแล้วเพื่อนๆ โอ้วันนี้ scatter ฟรีไม่มานะ ไม่มาไม่เป็นไรนะครับวันนี้ ช่วงเวลาเช้าๆนะเจอกับผมทุก ทุกวันนะลงคลิปทุกบ่ายสามโมงนะเพื่อนยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวแล้วครับ มา โหเพื่อนๆพี่ๆมีเกมไหนมันๆสนุกสนุกก็มาคอมเมนต์แนะนำผมได้นะเพื่อนๆที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอ้ยป้าโหตอนนี้ไหลไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย ในทุน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับวันนี้ เออเออเออเอา จะเงียบอะไรขนาดนี้นะโอ้โหโอ้ยมาแล้วสวยอยู่นะ จะว่าไปก็สวยอยู่นะครับชุดนี้โอ้หนึ่งสองโอ้โหเกินไปนะเพื่อน หนึ่งพันสองร้อยกว่าเลยนะซูชิสอนเมื่อกี้นะเพื่อนโอ้โหนี่แค่ ไหลนอกนะเพื่อนๆโอ้โห ไม่เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับเพื่อนๆน้องแมวนะ lucky neko นะเจ้าแมวเนโกะนะ โอ้โห เกินปุยมุ้ยนะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับ มาเลยเราสลับเข้า future ดีกว่านะ โอ้ future มันหนักหน่วงนะสำหรับ ไปไปไม่ไม่หนักหน่วงหรอกมาหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ไม่หนักหน่วงหรอกนะมาไปเลยละกันไป ดูครับ feature ครั้งที่สองของเรานะวันนี้ครั้งแรกค่อนข้างแจ่มนะ ผ่านไปสองรอบผ่านไป เอาสวย สองรอบผ่านไปสามรอบหกรอบค่อยๆผ่านไปโอ้โหคูณแปดมาแล้ว ข้าวห่อสาหร่ายสวยงามครับ ข้าวห่อสาหร่ายนะหลายคำเลยนะเมื่อกี้คูณแปด ตัวคูณมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โหคูณสิบสองมาอีกแล้ว โหยโหย ขึ้นมาห้าสองศูนย์แล้วนะตอนนี้ เข้าไปหนึ่งพันห้าร้อยนะเพื่อนๆโอ้โหนี่ไงซูชิโอ้โหข้าวห่อสาหร่ายวันนี้มันเกินไปนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห ข้าวห่อสาหร่ายนะมาหลายคำจัดๆนะวันนี้ มาแบบบุฟเฟ่เกินไปนะโอ้โหสองสามเก้าสองอีกแล้วโอ้โห เกินไปนะครับวันนี้ เช้าเช้านะเวลาดีๆแบบนี้นะเพื่อนๆมาแล้วไป ความมาเท่าไหร่ครับก้อนนี้โอ้โหสองเก้าหนึ่งสองนะ โอ้โห โอ้โห มาดีจ้าจานนะไปขอลองขยับขึ้นไปเป็น สามสิบนะครับเพื่อนๆ ไปสองสองห้าศูนย์นะสักครั้งหนึ่ง ไปเลยไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับไปออโต้นะส่งท้ายสัก สามสิบสักสิบทีนะ โอ้พัดคูณสองมา โอ้โหแต่ช็อตนี้ไม่มาต่อเนื่องนะเพื่อนๆ มาละมาละ อึบอึบโอ้โหเงียบ เงียบโอ้โหมาอยู่นะเหมือนจะเงียบแต่ก็ค่อยๆไหลมานะซูชิข้าวห่อสาหร่ายนี่จะเป็นตัวแปรของเราทุกไม้นะ อ๋อคูณมาตัวคูณมาน้องแมวใหญ่ยักษ์น้องแมวใหญ่ยักษ์ไปโอ้โหไหลไปคูณแปดไปโอเคคูณสิบ สวยงามครับจังหวะนี้ค่อยๆไหลไป โอ้โหว่าไงตอนนี้ ขยับขึ้นมารอบนี้ค่อนข้างแย่นะเพื่อน โอ้โห คืนมาหน่อยนะซูชิอ่าแล้วซูชิแซลมอนห้าเก้าสี่จัดไปสี่คำเท่านั้นนะห้าเก้าสี่เลยนะเพื่อนๆ โอ้ก้อนนี้เป็นไงก้อนโตอีกครั้งโอ้โหเก้าหนึ่งแปดนะ สองสองห้าศูนย์นะตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ประมาณครึ่งทางเท่านั้นนะตอนนี้ เอาคูณสิบแปดไปสวย เอาไปเรื่อยๆนะครึ่งทางจะถึงหรือเปล่านะจะทะลุกราฟได้หรือไม่นะ โอ้โหไหลมารัวๆไหลมารัวๆ โอ้โหไม่ทะลุกราฟนะเพื่อนๆเอาทะลุกราฟอยู่นะ ขึ้นมาสามโอ้โห สองเจ็ดห้าหนึ่งช่วยใส่เลยนะโอ้โหแจ่มจัดจัดนะเพื่อน โอเค สามเก้าสามเก้าโอ้โหสวยจัดจัดนะ วันนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมกันมานะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงไว้มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับวู้บวก หกพัน ครับเพื่อนๆวันนี้แจ่มๆ